สมดุลไนโตรเจน วัดได้จากการประเมินไนโตรเจนที่กินเข้าไป และไนโตรเจนที่ขับถ่ายออกทางปัสสาวะ ความสมดุลของไนโตรเจนในเชิงบวก การจัดเก็บสุทธิของสารประกอบไนโตรเจน การเจริญเติบโตในวัยเด็ก การตั้งครรภ์ การสร้างกล้ามเนื้อและการรักษาเป็นต้นค่ะ การสลายกรดอะมิโน โปรตีนเมื่อถูกย่อยด้วยเอนไซม์โปรเตสต่างๆ จะได้หน่วยย่อยสุดคือกรดอะมิโน ซึ่งมี ยี่สิบ ชนิด เนื่องจากกรดอะมิโนมีหมู่อะมิโนเป็นองค์ประกอบ จึงต้องมีการกำจัดไนโตรเจนเวสต์ออกไปในรูปแอมโมเนีย แล้วเปลี่ยนเป็นยูเรียขับออกทางปัสสาวะ
การกำจัดไนโตรเจนวอสจากหมู่กรดอะมิโนเปลี่ยนไปเป็นยูเรีย มีลำดับขั้นตอนดังนี้คือ หนึ่ง Transamination สอง Oxidative Deamination สาม Urea Cycle
Transamination คือกระบวนการย้ายหมู่อะมิโนจากกรดอะมิโนตัวหนึ่งสู่ตัวรับอัลฟาคีโตเอซิดอีกโมเลกุลหนึ่ง เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ตับและมีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องคืออะมิโนทรานสเฟอเรสหรือทรานส์อะมิเนส เพื่อที่จะรับหมู่อะมิโน เอนไซม์ต้องทำงานร่วมกับโคเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่มีหมู่อัลดีไฮด์คือไพริดอกซอลฟอสเฟตหรือ พี แอล พี ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของไพริดอกซีน หรือวิตามิน บี หก
ตัวรับอัลฟาคีโตเอซิดเป็นตัวกลางที่สำคัญในวัฏจักรเครบส์ จะได้กรดกลูตามิกเป็นกรดอะมิโนตัวใหม่ ขบวนการทรานส์อะมิเนชันที่สำคัญคือ ขบวนการทรานส์อะมิเนชันของอะลานีน ซึ่งจะได้ไพรูเวตและกรดกลูตามิก
เอนไซม์กลุ่มทรานส์อะมิเนสมีหลายชนิด ซึ่งจำเพาะต่อกรดอะมิโน และจำเพาะต่ออัลฟาคีโตกลูตาเรตซึ่งเป็นตัวรับหมู่แอลฟาอะมิโน ตัวอย่างปฏิกิริยาทรานส์อะมิเนชันที่สำคัญเช่น อะลานินทำปฏิกิริยากับแอลฟากลูตาเรตได้ไพรูเวตกับกลูตาเมต เอสพาร์เตตทำปฏิกิริยากับแอลฟากลูตาเรตได้ออกซาโลเอซิเตตกับกลูตาเมต ลิวซีนทำปฏิกิริยากับแอลฟากลูตาเรตได้แอลฟาคีโตไอโซคาร์โบเอตกับกลูตาเมต ไทโรซีนทำปฏิกิริยากับแอลฟาคีโตกลูตาเรตได้พีไฮดรอกซีฟีนิลไพรูเวตกับกลูตาเมต เอนไซม์ทรานส์อะมิเนสที่สำคัญสองชนิดที่ใช้วินิจฉัยโรคในคนคือ เซรั่มกลูตาเมตออกซิโลเอซิเตตทรานส์อะมิเนส และเซรั่มกลูตาเมตไพรูเวตทรานส์อะมิเนส เอนไซม์ทั้งสองชนิดนี้จะบ่งบอกสภาวะของตับและหัวใจ ถ้าเกิดเนื้อเยื่อตับหรือหัวใจถูกทำลายจากการเป็นโรคหัวใจหรือการติดเชื้อไวรัสอักเสบ เอส จี โอ ที สูงกว่าปกติ ก็อาจบอกได้ว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ ถ้า เอส จี พี ที สูง แสดงว่าเซลล์ตับมีปัญหานั่นเองค่ะ
Oxidative Amination การกำจัด amino group ออกจากกลูตาเมตโดยใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่า glutamate dehydrogenase ก็คือถ้าสมมติมีกลูตาเมตเพิ่มขึ้น เราจะตัด amino group ออกออกจากกลูตาเมตแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย แล้วก็เราจะเอาแอมโมเนียเนี่ยไปกำจัดใน step ที่ สาม ซึ่งชื่อว่า urea cycle urea cycle ถึงแม้แอมโมเนียมีเพียงปริมาณเล็กน้อย แต่ก็เป็นพิษต่อร่างกาย เราจึงต้องกำจัดแอมโมเนียออกจากร่างกาย โดยโดยใช้ระบบ urea cycle urea cycle จะเกิดในตับเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าตับมีปัญหาเราก็อาจจะถึงชีวิตได้
การแบ่งประเภทของกรดอะมิโนและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างคาร์บอนและกรดอะมิโน โครงสร้างคาร์บอนที่เหลือของกรดอะมิโนทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด เปลี่ยนไปเป็นตัวกลางเพียง เจ็ด ชนิด คือ ไพรูเวต อะเซติลโคเอ อะซิโตอะซิติลโคเอ แอลฟาคีโตกลูตาเรต ซัคซินิลโคเอ ฟูมาเรต และออกซาโลอะซิเตต
กรดอะมิโนที่ถูกเปลี่ยนไป คีโตเจนิกสามารถเปลี่ยนไปเป็นคีโตบอดี้ คืออะเซติลโคเอและอะซิโตอะเซติลโคเอ กลูโคเจนสามารถเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสได้คือ ไพรูเวต ออกซาโลอะซิเตต ฟูมาเรต ซัคซินิลโคเอ แอลฟาคีโตกลูตาเรต
การสังเคราะห์กรดอะมิโนและสารประกอบที่สังเคราะห์จากกรดอะมิโนประกอบด้วย หนึ่ง การสังเคราะห์อะลานีน เริ่มต้นที่ไพรูเวตและไพรูเวตจะทรานซิเนชันเปลี่ยนเป็นอะลานีน สอง การสังเคราะห์เซอรีนและไกลซีน เซอรีนได้จากสามฟอสเฟตกลีเซอเรตเปลี่ยนเป็นเซอรีน สาม การสังเคราะห์ไทโรซีน ถ้าเราต้องการสังเคราะห์ไทโรซีนเราต้องกินฟีนิลอะลานีน แต่ถ้าเรากินฟีนิลอะลานีนไปแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นไทโรซีนได้ จะทำให้เกิดโรค พี เค ยู เพราะว่าขาดเอนไซม์ฟีลานีนไฮดรอกซิเลส ที่เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ฮีม โพรฟิริส เกิดจากความบกพร่องของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ฮีม ทำให้เกิดการสะสมของตัวกลางต่างๆ โดยมีอาการเจ็บในช่องท้อง ปัสสาวะมีสีแดง มีความผิดปกติทางสมอง ผิวหนังไวต่อแสง เสี่ยงต่อการเป็นแผล
การสลายของฮีม เม็ดเลือดแดงเมื่อหมดอายุแล้วจะถูกนำไปย่อยสลาย ฮีมจะถูกย่อยสลายได้สารประกอบที่เรียกว่าบิลิรูบินเป็นสารสีส้ม โรคที่เกี่ยวกับขบวนการสลายฮีม จอนดิสหรือดีซาน เป็นโรคที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงแตกมากผิดปกติ หรือเซลล์ตับถูกทำลายมาก ทำให้มีบิลิรูบินออกมามาก ทำให้ผิวหนังเป็นสีเหลือง